กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำ วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel บิลลี่บ้านผลบอลนะครับ เรามาวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลสดๆ เป็นประจำทุกวัน สัปดาห์ละ หก วันหยุดเพียงแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับ เป็นการวิเคราะห์แบบเพื่อน บอกเพื่อนแบบเพื่อนปรึกษาเพื่อนนะครับ เราไม่อยากให้ แทนตัวเองว่าเราเป็นกูรูหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็แค่ นักลงทุนคนหนึ่งที่ อยากจะมา แนะแนว แล้วก็แนะนำแนวทางที่มัน เป็น จะบอกว่า เป๊ะซะทีเดียวมันก็อาจจะพูดอวยตัวเองไปหน่อย แต่ว่าเราอยากให้ใช้คำว่าเราช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็ฟันธงไปในทิศทางที่มันเหมาะสมและใกล้เคียง กับความสำเร็จของเรามากที่สุดกันแล้วกัน โดยที่เราเองมอบแต่ความจริงใจนะครับ เพราะเราไม่ใช่ คนของเว็บอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาวิเคราะห์แบบเพื่อน เราคัดมาแค่ห้าคู่เนื้อๆเน้นๆ อยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน บวกกันทุกๆคนจริงๆนะครับ แน่นอนครับวันนี้ก็มีฟุตบอลเตะกันหลายคู่หลายลีกเลยครับ วันเสาร์เตะกันเพียบอยู่แล้วนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับ ไปที่ฟุตบอลไทยลีกกันก่อนครับคุณผู้ชม ไทยลีกคู่แรกวันนี้การท่าเรือ ทีมอันดับสามของตารางจะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เตะ สิบแปดนาฬิกา ท่าเรือ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์ แล้วก็ความพร้อมของทีมในสถิติต่างๆกันแล้วกันนะครับ รอสักครู่ครับ ดูสยามคลิกก็ได้ สถิตินะครับ การท่าเรือเองเนี่ยเจอขอนแก่นในบ้านตัวเองสามนัดชนะรวดทั้งสามเลยนะครับ สี่หนึ่ง สองศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ส่วน สถิติการพบกันห้านัดหลังสุดเนี่ย ต้องบอกเลยว่าท่าเรือทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็ พ่ายกับขอนแก่นเพียงแค่ หนึ่งครั้งครับเนี่ยครับ ในฟุตบอลไทยลีกหนึ่งซีซั่นที่แล้วนะครับนอกนั้นก็มีการท่าเรือชนะ สองศูนย์ สองศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ มีถล่มมาชนะ สี่หนึ่ง เลยนะครับแล้วก็พ่ายขอนแก่นไป ครั้งล่าสุดที่เจอกัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์มการเล่นผลงานหกนัดล่าหกนัดล่าสุดนะครับรวมทุกรายการของการท่าเรือเองเนี่ย ชนะไปถึงสามครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองครับก็มีเสมอนครปฐม สองสอง ชนะ บีซีเทโรหรือว่าโปลิเทโร เอฟ ซี นะเว็บนี้ยังไม่เปลี่ยนชื่อเลยเขาชื่อโปลิเทโรตั้งนานแล้ว สามหนึ่ง นะครับ มีแพ้เจ้อเจียง เอฟ ซี ในการเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี Champions League หนึ่งศูนย์ ชนะเมืองทองยูไนเต็ด สามหนึ่ง ครับมีชนะประจวบ สามหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งจะพ่ายให้กับตราด เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง ครับในเกมไทยลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดเองครับผลงานก็ไม่สู้ดีเลยครับถือว่าค่อนข้างแย่เลยดีกว่าชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้ไปถึงสองครับ มีแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ เสมอบุรีรัมย์ ศูนย์ศูนย์ ครับ มีเสมอชลบุรี ศูนย์ศูนย์ เสมอราชบุรี สองสอง แพ้เชียงราย สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุด ในเกมไทยลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะ เอาชนะได้ครับเพิ่งจะปลดล็อกเอาชนะประจวบ เอฟ ซี ไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ด ส่วนสถิติ การเล่นในบ้านของท่าเรือนะครับต้องบอกว่า โคตรโหดครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับมีชนะสุโขทัยชนะราชบุรีชนะชลบุรีชนะโปลิศเทโรชนะประจวบนะครับ ส่วนผลงานการไปเล่นเป็นทีมเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยโคตรห่วยนะต้องใช้คำนี้เลยครับแพ้ไปถึงสี่ จากห้าเกมนะครับเสมอหนึ่งยังไม่ชนะใครเลยนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือน มีแพ้ เมืองทอง สองศูนย์ แพ้โปลิศเทโร สามศูนย์ แพ้บุรีรัมย์ สี่ศูนย์ เนี่ยดูดิสองโดนสอง สาม สี่เลย นะเพิ่งจะไปเยือนเสมอชลบุรีก็เสมอศูนย์ศูนย์ได้ครับแล้วก็ นัด ที่ออกไปเยือนนัดล่าสุดในเกมไทยลีกก็คือสิบหกกันยายนเพิ่งจะพ่ายกับเชียงรายไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับผลงานของขอนแก่นยูไนเต็ดครับคุณผู้ชม ดูจากสถิติแบบนี้แล้วนะครับก็วิเคราะห์ไม่ยากเลยครับ เนี่ยครับการเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเชียงรายอ่าของตุ้ยเชียงรายได้ไงวะ ของการท่าเรือเนี่ยอย่างที่บอกครับของมาดามแป้งเองเนี่ยเขาชนะห้านัดรวดเลยนะที่แพทสเตเดียมโหดมากครับเป็นฟุตบอล stadium แบบ ส่งเสียงเชียร์ได้แบบติดขอบสนามไม่มีลู่วิ่งครับมันโหดจริงๆครับเสียงมันถ้าเกิดใครที่เคยไปสัมผัส อ่าไปนั่งชมเกมในแพทสเตเดียมมาจะรู้นะครับถึงความขลังความโหดที่ถ้าไปเล่นเป็นทีมเยือนมันจะขาสั่นขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับถ้าเรือมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมถือว่า น้อยน้อยจริงๆเพราะว่ามีโอกาสชนะสองเม็ดขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กินเต็มแน่นอนครับ กฎการท่าเรือมีเงินเหลืออย่างแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกเช่นเดิมครับ ราชบุรีมิตรผลนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางจะพบกับตราด เอฟ ซี ทีมอันดับแปดของตารางครับ เคยเจอกันมาห้านัดเนี่ยราชบุรีมิตรผลชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ตราดเลยนะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยเดี๋ยวมาดูผลงานเพิ่มเติมมาสักนิดหนึ่งครับ สถิติต่างๆจะเป็นอย่างไรสำหรับสองทีมนี้นะครับ สถิติการพบกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ราชบุรียังไม่เคยแพ้ตราดเลยนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ ส่วน สถิติการพบกันเฉพาะในบ้านของราชบุรีเนี่ยราชบุรีก็ชนะทั้งสองนัดนะครับมีชนะ สองศูนย์ กับชนะ สามสอง นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น หกนัดหลังสุดของ ราชบุรีเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่ครับก็มีแพ้เปอร์ซิจาจาการ์ตานะครับทีมใน ลีกของอินโดนีเซียนะครับไปศูนย์ไป หนึ่งศูนย์ นะครับพวกเขาบุกไปเยือนนะครับเกมนี้แล้วก็ ไปเยือนประจวบแพ้ไปอีก หนึ่งศูนย์ ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครปฐมก็แพ้ไป ศูนย์หนึ่ง ไปเยือนขอนแก่นเสมอ สองสอง เย่าเล่นในบ้านตัวเองชนะโปลิศเทโรได้ หกหนึ่ง ครับนี่ก็เหลือเชื่อนะครับอยู่ๆก็ระเบิดฟอร์มโหดซะอย่างนั้นน่ะ แล้วก็นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกไทยลีกนัดที่ผ่านมาครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับอุทัยธานี เอฟ ซี มา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนผลงานของตราด เอฟ ซี เองครับหก หกนัดหลังสุดก็ ต้องบอกว่า แย่ไม่ต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาแพ้น้อยหน่อยจะออกไปทางเสมอซะเยอะนะครับชนะหนึ่งเนี่ยครับ เสมอสี่แล้วก็แพ้หนึ่งครับมีตั้งแต่นู่นเลยนะครับไปกระชับมิตรสโมสรอุ่นเครื่องกับคิดฉีครับทีมแกร่งจากฮ่องกงเสมอ หนึ่งหนึ่ง เปิดบ้านเสมอชลบุรี สองสอง ไปเยือนสุโขทัยเสมอ ศูนย์ศูนย์ เปิดบ้านเสมอเชียงราย ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนบุรีรัมย์แพ้ไป สี่ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุด ของไทยลีกเนี่ยเพิ่งจะชนะการท่าเรือได้ สองหนึ่ง ในบ้านของตัวเองก็ถือว่าเป็นเกมที่พลิกล็อกอีกคู่หนึ่งเลยนะครับสำหรับในสัปดาห์นั้น ส่วนผลงานการเล่นในบ้านของ ของราชบุรีเองเนี่ยจริงๆเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับห้านัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับแต่ก็ถือว่าแพ้ยากอยู่ครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของตราดเนี่ย ก็จริงๆก็โอเคอยู่นะชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองก็ แพ้ชนะเนี่ยพอๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะนั้นคู่นี้ก็จริงๆแล้วมันก็วิเคราะห์ยากสักนิดหนึ่งนะแต่ผมยังเชื่อว่าการที่ราชบุรีได้เล่นในบ้านแล้วก็บวกกับ ฟอร์ม นัดล่าสุดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านย้อนกลับไปสิบหกกันยายนเนี่ยพวกเขาเอาชนะโปลิศเทโรได้ถึง หกหนึ่ง ผมว่าน่าจะยังมีความคึกคะนองจากการที่เปิดรังตัวเองเชือดทีม ที่มาเยือนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น คู่นี้น่าจะต้องกัดฟันไปครับคุณผู้ชม หนึ่งศูนย์ น่าจะมีครับเพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยครับคู่นี้กดราชบุรีมีดีแน่นอนครับ และคู่ต่อไปครับเราไปกันที่ประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับสิบของตารางพบกับเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่สิบสามนะครับ คู่นี้เมืองทองต่อเสมอครับคุณผู้ชมเจอกันทั้งหมดสาม อ่าเจอกันสามนัดล่าสุดเนี่ยเมืองทองชนะประจวบได้ทั้งสามนัดเลยนะครับมีชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ ห้าศูนย์ ชนะ สองศูนย์ นะครับประจวบช่วงหลังฟอร์มการเล่นไม่ดีนะครับแพ้ สองเสมอสองส่วนเมืองทองเองเนี่ยก็เพิ่งจะปลดล็อกชนะมาได้ สามหนึ่ง จากนครปฐมนะครับทำให้เกมน่าจะมากมั่นใจมากขึ้นครับแต่ว่าวันนี้เมืองทองยูไนเต็ดน่าจะทำได้ดีกว่าแต่เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับก่อนที่เราจะไปฟันธงคู่นี้กันนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเมืองทองอันดับแย่กว่าประจวบอีกนะครับ นี่มีสถิติหรือเปล่า เว็บนี้ไม่มีนะครับ มีไหมเอ่ย อ่ะไม่เป็นไรถือว่าสถิติที่ผมเก็บมาฝากก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับว่าเมืองทองยูไนเต็ด อืม ไม่รู้สิผมกับกับชอบประจวบมากกว่านะ คือหลายๆหลายๆเว็บเนี่ยที่อ่านมาเนี่ยก็จะ แนะนำไปทางเมืองทองนะคุณผู้ชมเมืองทองต่อเสมอแต่ผมว่าเมืองทองออกมาเยือนเนี่ยมันไม่ง่ายอ่ะ แล้วตอนนี้ประจวบก็อันดับดีกว่าด้วยนะ น่าจะเป็นประจวบมากกว่าที่ต่อเสมอราคาออกมาแบบนี้เนี่ยผมว่าเรารวยได้เลยจากประจวบ เพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยดีกว่าครับ กดประจวบ เอฟ ซี มีเงินไปตีบะหมี่แน่นอนครับ <laughs> ไม่รู้จะ จัดคำคล้องจองยังไงนะครับแหมมัน วิเคราะห์สดๆนะมันต้องพูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคุณผู้ชมหวังว่าจะเข้าใจนะครับ แล้วคู่ต่อไปครับเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยครับนู่นครับย้อนกลับไปพรีเมียร์ลีกกันเลย เอาไว้ท้ายๆนะคุณผู้ชมจะได้ฟังผมนานๆหน่อย วูฟแฮมตันจะพบกับแมนซิตี้ครับคุณผู้ชม วูฟแฮมตันอันดับสิบหกของตารางแมนซิตี้เป็นจ่าฝูงครับอยู่ในอันดับหนึ่งของตาราง คู่นี้แมนซิตี้ ต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับต่อลูกครึ่ง อ่าพอจะมีบทวิเคราะห์หน่อย ผลงานห้านัดหลังสุด ของวูฟแฮมตันเองครับ ก็ส่วนใหญ่จะออกไปทางแพ้ครับเนี่ยมีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครับมีชนะแบล็กพูล ห้าศูนย์ ในคาราบาวครับแพ้คริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีก สองสาม แพ้ลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก หนึ่งสาม เสมอลูตันทาวน์ในพรีเมียร์ลีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่งจะแพ้กับอิปสวิชทาวน์ในคาราบาวครับไปสองประตูต่อสามนะครับ เกมนี้นะครับเขาบอกว่าเกมนี้วูฟแฮมตันน่าจะส่งบรรดาผู้เล่นตัวหลักที่ กลับคืนสู่ทีมอีกครั้งนะครับหลังจากที่ได้พักมาอย่างเต็มที่ในบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับซึ่งก็น่าจะนำมา โดยกัปตันทีมอย่างทางด้านแม็กคิลแมนนะครับที่จะจับคู่กับทางด้านเครกดอสันในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟส่วนพื้นที่ตัวรุกตรงกลางก็น่าจะเป็นทางด้านของเบลกาด คาดว่าจะถูกแทนที่โดยเมทาอุสคุนย่าพร้อมกับดันทางด้านของควางกีฮาน ของเกาหลีใต้นะครับไปยืนกองหน้าตัวเป้านะครับ ส่วนสถิติของแมนซิตี้กันบ้างครับห้านัดหลังสุดเองเนี่ย พวกเขาชนะ สี่แล้วก็แพ้แค่หนึ่งเองนะครับมีชนะฟูลแลม ห้าหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกชนะเลสตาเบลเกต สามหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์หนึ่ง ในคาราบาวครับซึ่ง นัดนั้นซิตี้ก็ส่งพวกบรรดาผู้เล่นสำรองดาวรุ่งลงนะครับ โดยวิเคราะห์ความพร้อมของแมนซิตี้วันนี้ครับ น่าจะยังคงไม่มีทางด้านเควินเดอะบรอยน์นะครับที่บาดเจ็บยาว และจะกลับมาอีกทีต้นปีหน้านู้นเลยนะส่วนในรายของจอห์นสโตนกับทางด้านเบรนโดซิลวาเนี่ยยังคงต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง นอกจากนี้กองกลางตัวเก่งอย่างโรดดี้เนี่ย ก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับโรดรี้นะครับ หลังจากที่โดนใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับเกมคาราบาวครับเนี่ย มาเตโอโควาซิชที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งซึ่งในเกมนี้ก็คาดว่าเจ้าตัวจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยการจับคู่กับอีกหนึ่งแข้งใหม่อย่างทางด้านเมทาอุสนูเนสนะครับที่จะเตรียมลงสนามพบกับอดีตต้นสังกัดเก่านั่นเอง ทัศนะครับอย่างที่บอกครับหกนัดล่าสุดที่เจอกันแมนซิตี้ชนะหกนัดรวดเลยนะครับและสามนัดล่าสุดที่เจอกันแมนซิตี้ชนะแบบขาดลอยคุณผู้ชม สามศูนย์ สามศูนย์ ห้าหนึ่ง สกอร์ ค่อนข้างที่จะแบบคนละชั้นเลยนะครับแล้ววันนี้ถึงแม้จะออกมาเยือนวูฟแฮมตันนะครับแต่ฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับของแมนซิตี้แล้วการที่ ต่อแค่ หนึ่งจุดห้า หวานเจี๊ยบครับผมว่าสองเม็ดมีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ กดแมนซิตี้ ทีเด็ดอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมคู่นี้นี่วงเล็บให้ตัวหนาๆเลยนะว่าต้องกดเลยนะครับสำหรับคู่นี้แมนซิตี้ไปได้เลยทำเงินแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับไปกันที่สเปอร์พบกับลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชม ท็อตแนมฮอสเปอร์ ทีมอันดับสี่ของตารางพบกับลิเวอร์พูลทีมอันดับสองครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้ของวันเสาร์นี้เลยนะครับ ดูกันครับ สถิติพบกันห้านัดหลังสุดเนี่ย เป็น ลิเวอร์พูลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับโดยเอาชนะ ไปถึง สามครับแล้วก็เสมอสองยังไม่แพ้สเปอร์เลยนะครับมีชนะ สี่สามอ่ะต้องย้อนกลับไปนู่นครับสองพันยี่สิบเอ็ดสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสาม ครับแล้วก็สเปอร์เสมอลิเวอร์พูล สองสอง ลิเวอร์พูลเสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง สเปอร์แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ สี่สาม เนี่ยครับ สถิติลิเวอร์พูลค่อนข้างข่มครับแล้วคู่นี้เนี่ย จริงๆคู่นี้ ลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์จุด สองห้า นะครับก็ มันก็ค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงผมว่าเราไปเล่นนี่ดีกว่าไปเล่นสูงดีกว่าน่าไปเล่นสูงต่ำดีกว่าเพราะฉะนั้นเพราะว่าคู่นี้ สูง สองจุดเจ็ดห้า นะคุณผู้ชมแล้วทั้งสองทีมเวลาเจอกันเนี่ยครับอย่างที่เราดูเนี่ยดูดิ โอ้โหมันมีสามมีรวมกันเนี่ยแปด เจ็ด สี่ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีสามเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็คือ ยิงกันเกินสามลูกนะครับแล้วคู่นี้สูงแค่ สองจุดเจ็ดห้า ผมว่า เราไปโฟกัสที่กดสูงดีกว่าเนาะ อืม อ่ะ ดูความพร้อมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าดูสถิตินิดนิดนึงเนาะแต่จริงๆผมว่าไม่ ไม่อยากให้กดว่า ให้เลือกทีมไหนนะครับอยากให้เล่นสูงมากกว่าครับคู่นี้ ผลงานด้านหลังสุดของ ลิเวอร์พูลครับ ก็ชนะรวดครับ ส่วน ส่วนสเปอร์มีเปล่าวะสเปอร์ต้องมีดิ ห้าหลังสุดของสเปอร์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ มีชนะอาร์เซนอลสองสองเออขอไป ดูผิดดูผิด ชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ แพ้จุดโทษฟูแล่ม สามห้า นะครับบาวครับนะครับชนะเบอร์ลี่ ห้าสอง ในพรีเมียร์ลีกชนะเชฟฟิลด์ สองหนึ่ง แล้วก็เพิ่งจะเสมอกับอาร์เซนอลมา สองสอง ในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าจะบอกว่าใครแพ้ชนะเนี่ยมันมันมันวิเคราะห์ยากมากมันสูสีนะครับว่าเล่นสูงไปดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ กดสูงไปเลยครับยิงกันมันอย่างแน่นอนครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล ประจำวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนก็อย่าลืมครับยังมีกีฬาเอเชียนเกมนะที่ยังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้นี่ล่าสุดนี่วันคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย อัปเดตล่าสุดไทยได้มาแปดเหรียญทองแล้วนะครับตอนนี้เป็นอันดับห้าของทวีปเอเชียและเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของอะไรนะ เจ้าของ เจ้าเหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเจ้าเจ้าภาพเนี่ย เออที่มันเป็นเจ้าของกีฬากุนขแมร์เนี่ยมันหายไปไหนยังไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับตอนนี้เนี่ยลาวเองยังมีทั้งสองเหรียญทองแดงและลาวยังเก่งกว่ามันอีกนะ กัมพูชาเลยแหละไม่ได้พูดถึงทีมอะไรเลยนะครับ โอ้โหแล้วตอน ซีเกมเป็นเจ้าเหรียญทองไปได้ยังไงวะพอมาเจอระดับเอเชียนี่ใช้คำว่าหมาหงอยเลยดีกว่าครับเวียดนามเองก็ยังเพิ่งจะได้แค่หนึ่งเหรียญทองเองนะครับ ส่วนไทยเราที่เป็นอันดับสามของซีเกมเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับห้าของเอเชียไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนทิ้งอันดับสองของอาเซียนตอนนี้ที่ คืออินโดนีเซียนะครับมีสามแค่สามเหรียญทองเองนะครับแล้วก็น่าจะจบแล้วด้วยอินโดนีเซียไม่น่าจะมีมีเหรียญทองได้แล้วนะหรืออาจจะมีวิ่งต้องดูอีกนิดนึงอาจจะมีในส่วนของวิ่ง ร้อยเมตรชายอะไรพวกนี้ที่อินโดมักจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ผมว่าก็ยากอ่ะเพราะไทยเราก็โหดเหมือนกันน่ะใช่ไหมภูริพลอะไรเนี่ยใช่ไหม เออ แล้วก็ต้าอัฏฐาต้าอัดอะไรวะ ต้าสรอัดปะ เออผมผมลืมเฉยเลยอะไรของผมเนี่ย อ่าสรอัดดาบบังที่เมื่อวานเนี่ยวิ่งเนี่ยครับวิ่งเข้าไป เป็นอันดับหนึ่งของฮีทฮีทที่สองหรือฮีทที่หนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่าก็จะจับเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกับบิวภูริพลด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมว่าเราอาจจะมีเหรียญเพิ่มจาก กีฬาเนี่ยนะครับ นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลดีๆแบบนี้แล้วก็การเพิ่มเติมข่าวสารเนี่ยผมก็ จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าแถมแถมไปให้นะครับ หนีบหนีบไปให้หนีบหนีบไปให้อาจจะมีข่าวสารผสมกันบ้างเดี๋ยวบางคนนี่เข้ามาจะแบบมีแต่ฟันธงอย่างเดียวเลยอ่ะอย่างน้อยก็ได้รับข่าวสารวงการกีฬาไทยและวงการฟุตบอลนอกฟุตบอลไทยไปด้วยเลยนะครับเอาละครับวันนี้คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธง ประจำวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ channel วิลลี่บ้านผลบอลด้วยนะครับเราเองก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้มาเป็นประจำทุกวันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ